จะลาออกแล้ว คิงทนไม่ไหว เลิกด่าได้แล้ว คิงก่อนบ่ายจ่อลาออกพลังประชารัฐ จะได้เลิกด่า ลั่น ถ้าเกลียดผม อย่าเกลียดแค่ตามกระแส ขอให้ศึกษาเนื้อแท้ให้ดี แล้วจะรู้ว่าทำเพื่อบ้านเกิดของผมจริงๆ ณภัทร ชุ่มจิตตรี หรือคิงก่อนบ่าย นักแสดงตลกชื่อดัง ซึ่งเป็นผู้สมัครสสประจวบคีรีขันธ์พรรคพลังประชารัฐ โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า มีคำถามมากมายนะครับ ว่าหลังจากนี้ผมจะทำอะไรต่อไป 1. ช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบที่ต้องจ่ายดอกรายวัน ทำได้อย่างไร ผมมีรายการโทรทัศน์ที่ช่วยเหลือลูกหนี้รองรับครับ ขอแค่คุณมีวินัยทางการเงิน และเป็นคนทำมาหากินจริงๆ 2. ช่วยเหลือชาวบ้านที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากภาครัฐ ล่าช้า ไม่มีความคืบหน้า 3. ช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ไม่มีจะกินจริงๆ 4. นำพื้นที่อาคารทิ้งร้างต่างๆ กลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้ 5. ส่งเสริมพัฒนาผลักดันแหล่งท่องเที่ยวให้ประจวบเป็นเมืองแวะ ไม่ใช่เมืองผ่าน 6. นำเชียร์สโมสรพีทีประจวบ เอาแค่นี้ก่อน การเมืองที่ผ่านมามันจบแล้วหลังจากผลการนับคะแนน การเรียนรู้ในเส้นทางการเมือง เราจะได้รู้แล้วว่ามันคืออะไร นี่คือประสบการณ์ชีวิต เราเลือกลงพรรคการเมืองที่ค้านความรู้สึกของหลายๆคน แต่ก็มีอีกหลายๆคนไม่รู้เหตุผลหรอกว่าเพราะอะไร เราก็เหมือนอยู่ในเรือกลางทะเลที่มีพายุ แต่ก็สามารถพายเข้าฝั่งได้ ถึงแม้จะทุลักทุเล แต่เราก็รอดมาได้ ชอบผม อย่าชอบแค่ตามกระแส เกลียดผม อย่าเกลียดแค่ตามกระแส ขอให้ศึกษาเนื้อแท้ของผมให้ดี แล้วจะรู้ว่าผมทำเพื่อบ้านเกิดของผมจริงๆ ปล.ใครอยากให้ผมพาเที่ยวเมืองประจวบทักมานะครับ ผมยินดีครับ เพราะนี่คือบ้านเกิดผม เรื่องพรรคการเมือง เดี๋ยวไปลาออกให้ครับ จะได้เลิกด่า แล้วมาช่วยกันพัฒนาเมืองประจวบให้ดีกว่านี้